ลักษณะเด่นของบีเกิลนี่พื้นฐานนี่เขาเป็นอยู่ในกลุ่มพวก hound ล่าสัตว์พวกเล็กๆหมายถึงพวกกระต่ายบีเกิลเนี่ยเป็นต้นแบบของการ์ตูนสนุปปี้ลักษณะเด่นของบีเกิลนะครับมันจะมีขาวอยู่5จุดก็คือสี่เท้าแล้วก็1ปลายหางแล้วก็หูยาวลักษณะเด่นเขาอย่างคือจมูกเขาค่อนข้างดีจะเห็นที่ตำรวจเนี่ยเขาใช้สายพันธุ์บีเกิลในการดม พวกยาเสพติด ตัวนี้ชื่อคอร์ดครับความที่เขาเป็นหมาที่เกริ่นไว้แต่แรกคือเป็นหมาไซส์แบบ medium ตำแหน่งล่าสุดนะฮะคือเขาได้คืออันดับ5แคนาดาปี 2008 นิสัยเนี่ยจะเป็นนิสัยที่ค่อนข้างจะ hyper เหมือนเด็กซนๆคนหนึ่งซึ่งมันจะอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นกว่าจะนิ่งได้เนี่ยผมว่าอายุค่อนข้างจะเยอะเป็นปีผมว่ามากกว่า 50% เลี้ยงในบ้านมีส่วนน้อยอะฮะที่เอามาวิ่งแล้วไว้เฝ้าบ้านเพราะนิสัยเนี่ยเขาไม่เหมาะสำหรับการเฝ้าบ้านซึ่งใครเลี้ยงพันธุ์นี้ต้องทำใจนิดนึงว่าเขาจะซนเหมือนเด็กซนๆทั่วไป นิสัยที่อยู่กับคนได้เนี่ยเขาค่อนข้างจะประจบเขาสามารถอยู่ได้เป็นกลุ่มแม้แต่ในกลุ่มนั้นจะมีตัวผู้มากกว่า1ตัวเขาเรียกว่าสัตว์สังคมอยู่เป็นกลุ่มมากกว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะซอฟต์นิดนึงดูเรียบร้อยนิดนึงนะฮะแต่หลักๆโซนเหมือนกันหมดผู้ที่มีสุนัขพันธุ์อื่นอยู่แล้วสามารถเอาบีเกิลเนี่ยเข้าไปเลี้ยงปนกับพันธุ์อื่นๆได้เขาเข้ากับสุนัขพันธุ์อื่นได้ดีและรวมทั้งคน
My name is Ali, nice to meet you. Can I tell you, baby? Look around, there's a whole lot of pretty ladies, but none like you, you shine so bright.
มาตรฐานสายพันธุ์จริงๆบีเกิลเนี่ยในไทยในเวลาลงประกวดหรืออะไรเนี่ยฮะส่วนหัวจริงๆเนี่ยมันจะมีบางที่เขาจะชอบที่หัวข้างบนมันจะเป็นป้านๆปลายปากเนี่ย lip เนี่ยบางที่เขาจะเล่นที่ lip ค่อนข้างจะใหญ่แต่ถ้าในอเมริกาเนี่ยเขาจะชอบที่ปากเรียวๆเล็กๆแต่ส่วนหัวเนี่ยต้องลักษณะที่ค่อนข้างจะ balance หูนี่อันนี้ถ้าลักษณะที่ถูกตามลักษณะคือจริงๆอย่างน้อยต้องยาวจดปลายปากปลายจมูกคือส่วนสูงกับลำตัวมันจะ balance กันนะฮะอันนี้จะเป็นลักษณะรวมๆขาหน้าควรจะต้องแบบเหยียดตรงแล้วมุมขาหลังเนี่ยควรจะมีมุมขาหลังซึ่งดูการ movement แล้วมันจะสวยคือมันจะมีเส้นโค้งของมุมขาหลังหลังต้องไม่แอนหลังได้ต้องตรงฮะหางนี่ควรจะตั้งแบบตัวนี้ที่มา ให้ชมนะฮะเขาคืออันนี้ฮะ คือเขาจะค่อนข้างจะโชว์แล้วก็ปลายหางเนี่ยก็จะต้องเป็นตั้งแล้วสวยฮะ
À toutes les miss qui sont en place.
อาหารเนี่ยตามหลักโภชนาการนะฮะพอสุนัขโตแล้วเนี่ยผมก็จะให้วันละ1ครั้งเพียงแต่เราคัดเลือกผลิตภัณฑ์อาหารสารอาหารที่ทางสุนัขต้องการถ้าแนะนำก็คืออยากจะให้ได้เป็นอาหารสำเร็จซึ่งจะมี วิตามินและโปรตีนทุกอย่างครบกับร่างกายสุนัขที่เขาควรจะได้รับ โดยพื้นฐานเนี่ยเขาเป็นพันธุ์สุนัขพันธุ์ขนสั้น การดูแลหรืออะไรเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะง่าย แล้วก็เหมือนกับหมาไทยบ้านเรา การดูแลก็ง่ายขนก็สั้น จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาหลายๆพันธุ์ที่คอกเองผมก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรที่ดูแลเขาเป็นพิเศษนะฮะจะดูแลเป็นพิเศษก็คือตอนที่ลูกหมารุ่นเล็ก ๆ แต่พอโตแล้วเนี่ยผมว่าการดูแลง่ายมาก อาบน้ำก็แค่อาทิตย์ละหน จากประสบการณ์ที่คนเข้ามาเยี่ยมชมในคอกสุนัขเนี่ยจะเป็นครอบครัวเพิ่งสร้างใหม่ ๆ จะมีบ้างที่เป็นผู้สูงอายุ หรือบางบ้านที่มีลูกเล็ก ๆ เขาก็เหมาะเป็นเพื่อนเล่นกับเด็กได้ บีเกิลเนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ต้องมีเวลามาก ออกกำลังกายไม่ต้องออกแบบเหมือนในตระกูลพวกกลุ่ม working dog สามารถออกกำลังกายได้แบบใช้เวลาไม่มากหลังเลิกงาน ไม่ต้องพิถีพิถันเหมือนกับสายพันธุ์อื่น ซึ่งการดูแลเนี่ยมันจะง่าย คนที่จะมารับสุนัขจากเราเนี่ยฮะจะมาเริ่มรับที่ 50 วันขึ้นไป ทั่วๆไปอะนะฮะถ้าผมจะแนะนำก็คือมีการตื่นตัว alert อยู่คือไม่เสื่องซึม แต่ผมดูโดยรวมดูสุขภาพจิต มีกริยาท่าทางที่ค่อนข้างจะร่าเริงไหม
และสำหรับสุนัขพันธุ์บีเกิลก็อย่างที่พี่เปียกเขาบอกแล้วครับ เป็นสุนัขที่อยู่ประเภทของ Hound Group เป็นกลุ่มสุนัขที่เลี้ยงไว้สำหรับล่าเนื้อ โดยสุนัขกลุ่มนี้จะมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ดีมาก และมีสรีระร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งสุนัขในกลุ่มนี้สามารถแบ่งออกเป็น กลุ่มสายตาดี เช่น สุนัขพันธุ์เกรย์ฮาวด์ สุนัขพันธุ์อัฟกัน และสุนัขพันธุ์สลูกี้ สุนัขพันธุ์นี้จะมีความว่องไว วิ่งได้รวดเร็ว และมีสายตาที่ดี สุนัขกลุ่มนี้จะมีรูปร่างสูงและช่วงขาที่ยาว กลุ่มประสาทการรับกลิ่นดี เช่น สุนัขพันธุ์บัสเซตฮาวด์ สุนัขพันธุ์ดัชชุน สุนัขพันธุ์บีเกิล สุนัขพันธุ์ออเทอร์ฮาวด์เป็นต้น สุนัขประเภทนี้นะครับจะมีร่างกายที่แข็งแรง หัวใหญ่ หูแผ่กว้างใหญ่ และมีประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นที่ดีกว่ามนุษย์ถึง 1 ล้านเท่าเลยละครับ แหมมิน่าละครับ เปิดซองเจอไฮทีไรต้องวิ่งจูดมาทันทีเลย